บทเฝ้าเดี่ยวเทศกาลเตรียมรับเสด็จวันที่ 11 หัวข้อบทเรียนจากเอมมาอูสจากพระธรรมลูกาบทที่ 24 ข้อ 13 ถึง 27 วันนั้นเองมีศิษย์สองคนไปยังหมู่บ้านชื่อเอมมาอูส ไกลจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณ 11 กิโลเมตร เขาสนทนากันถึงเหตุการณ์ซึ่งได้เป็นไปนั้น และเมื่อเขากำลังพูดสนทนากันอยู่ พระเยซูก็เสด็จเข้ามาใกล้ดำเนินไปกับเขา แต่ตาเขาฟางไปและจำพระองค์ไม่ได้ พระองค์ตรัสกับเขาว่า เมื่อเดินมานี้ ท่านได้โต้ตอบกันถึงเรื่องอะไร เขาก็หยุดยืนหน้าโศกเศร้า คนหนึ่งชื่อเคลโอปัสทูลถามพระองค์ว่า ท่านเป็นแขกเมืองอาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มแต่คนเดียวหรือที่ไม่รู้เหตุการณ์ทั้งปวงซึ่งเป็นไปในวันเหล่านี้ พระองค์ตรัสถามเขาว่าเหตุการณ์อะไร เขาจึงตอบพระองค์ว่าเหตุการณ์เรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตผู้เป็นผู้เผยพระวจนะประกอบด้วยฤทธิเดชในการงานและในถ้อยคำจำเพาะพระเจ้าและต่อหน้าบรรดาราษฎรและพวกมหาปุโรหิตกับขุนนางทั้งหลายของเราได้อายัดท่านไว้ให้ปรับโทษถึงตายและตรึงท่านที่กางเขนแต่เราทั้งหลายได้หวังใจว่าจะเป็นท่านผู้นั้นที่จะไถ่ชนชาติอิสราเอลยิ่งกว่านั้นอีกวันนี้เป็นวันที่3ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นยังมีผู้หญิงบางคนในพวกเราที่ได้ทำให้เราประหลาดใจ นางได้ไปที่อุโมงค์เมื่อเวลาเช้ามืดแต่ไม่พบพระศพของพระองค์ จึงมาเล่าว่านางได้เห็นนิมิตเป็นทูตสวรรค์ และทูตนั้นบอกว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่บางคนที่อยู่กับเราก็ไปจนถึงอุโมงค์และได้พบเหมือนพวกผู้หญิงเหล่านั้นได้บอกแต่เขาหาได้เห็นพระองค์ไม่ พระองค์ตรัสแก่สองคนนั้นว่า โอ้คนเขลา และมีใจเฉื่อยในการเชื่อบรรดาคำซึ่งพวกผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้นั้นจำเป็นซึ่งพระคริสต์จะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนั้น แล้วเข้าในพระสิริของพระองค์มิใช่หรือ พระองค์จึงทรงอธิบายพระคัมภีร์ที่เล็งถึงพระองค์ทุกข้อให้เขาฟัง เริ่มต้นตั้งแต่โมเสสและบรรดาผู้เผยพระวจนะ และในลูกาบทที่ 24 ข้อ 27 นี้เองที่ผมขอเน้นย้ำ ที่บอกว่าพระองค์จึงทรงอธิบายพระคัมภีร์ที่เล็งถึงพระองค์ทุกข้อให้เขาฟัง เริ่มต้นตั้งแต่โมเสสและบรรดาผู้เผยพระวจนะ เบื้องหลังของพระคัมภีร์ตอนนี้ลูกาบทที่ 24 ข้อ 25 ถึง 27 เกี่ยวข้องกับเทศกาลเตรียมรับเสด็จหรือ Advent อย่างไร ก็เพื่อจะเป็นการเน้นย้ำว่าการเสด็จมาของพระเยซูได้ถูกพยากรณ์ไว้ในพันธสัญญาเดิม ซึ่งเริ่มต้นจากโมเสสและผู้เผยพระวจนะ ดังนั้นเทศกาลเตรียมรับเสด็จคือการเตรียมตัว โดยการทำความเข้าใจพระคัมภีร์และระลึกว่าพระเยซูทรงเป็นผู้สำเร็จตามคำพยากรณ์เหล่านั้น การเตรียมพร้อมสำหรับเทศกาลเตรียมรับเสด็จ เป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยและการเตรียมตัวสำหรับพระเยซู การทำความเข้าใจพระคัมภีร์ในลูกาบทที่ 24 ตั้งแต่ข้อ 13 ถึง 27 ช่วยให้เราตระหนักว่าการประสูติของพระเยซูไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการของพระเจ้าที่ถูกประกาศไว้ตั้งแต่โบราณกาล ดังนั้นการเปิดใจให้เข้าใจพระคัมภีร์หรือการที่พระเยซูทรงเปิดความคิดของสาวกให้เข้าใจพระคัมภีร์ ในบทที่ 24 ข้อ 32 และ 45 ชี้ให้เห็นว่าการเข้าใจพระคัมภีร์และการตระหนักถึงการมาของพระองค์ ต้องอาศัยการส่องสว่างจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ที่รอคอยควรแสวงหา เมื่อพระเยซูปรากฏแก่เหล่าสาวก พระองค์ทรงช่วยให้ใจของพวกเขาสว่างขึ้น เพื่อจะได้เข้าใจพระคัมภีร์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ทั้งสิ้น การเข้าใจพระคำของพระเจ้าก็เช่นเดียวกัน ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากพระเจ้า ถึงจะเข้าใจความล้ำลึกที่เชื่อมโยงกันในพระคัมภีร์ทั้งเล่มได้ ทุกครั้งเมื่ออ่านพระคำของพระเจ้า เราควรถ่อมใจลง ยอมรับว่าเราไม่สามารถเข้าใจความล้ำลึกได้ด้วยสติปัญญาของตนเอง แล้วทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยเราให้เข้าใจ แล้วเราจะนำสิ่งที่เรียนรู้ในพระคัมภีร์ตอนนี้มาปรับใช้ในชีวิตเราได้อย่างไร อย่างแรก อย่าหมด หวังในพระเจ้า เพราะเมื่อเราหมดหวังหรือผิดหวัง เป็นไปได้ที่เราจะเดินกลับเส้นทางเดิมของเรา เหมือนดังที่สาวกสองคน หมดหวังในพระเยซู ที่พระองค์หายไป จึงได้เดินทางกลับไปเอมมาอุส แต่เมื่อเรารู้ว่าพระเยซูคือพระเจ้า ผู้ได้ยอมสละชีวิตเพื่อไถ่บาปแทนเราทั้งหลาย เราจึงจะต้องยืนหยัดที่จะอยู่ใกล้พระเจ้า ดำเนินชีวิตด้วยความหวัง ความเชื่อและความรักในพระองค์ พระองค์ทรงอยู่กับผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์เสมอ อย่างที่สอง อย่าท้อในการติดตามพระองค์ ให้เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าวันต่อวันต่อไปเรื่อยๆด้วยความเชื่อ ไม่ใช่สิ่งที่ตามองเห็น อย่าเลิกติดตามหรือเลิกเชื่อพระองค์อย่างง่ายๆและเร็วเกินไป พระเจ้ามีเวลาของพระองค์ และความคิดของพระองค์ก็ถี่ถ้วนกว่าความคิดของเรา อย่างที่สาม ให้พบพระองค์เป็นการส่วนตัว จุดสำคัญที่เปลี่ยนให้ คนสองคนนี้ที่หมดหวังให้มีหวังก็คือ การที่ได้พบกับพระเยซูเป็นการส่วนตัว ขณะที่ทั้งสองเดินทางกลับสู่เอมมาอูส พวกเขาได้พูดคุยกับพระเยซู และพระองค์ได้เปิดตาฝ่ายวิญญาณ จนพวกเขารู้ว่า คนที่เขาพูดคุยมาด้วยตลอดทาง แท้จริงแล้วก็คือพระเยซู พวกเขาจึงมีความหวังในพระเจ้าอีกครั้ง และพระองค์เป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทุกคนได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ขอให้เทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้ เราได้กลับมาพบพระเจ้า และเริ่มต้นใหม่ไปกับพระองค์ หัวข้ออธิษฐานเผื่อ ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนให้ได้เริ่มต้นดำเนินชีวิตใหม่ไปกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง อาเมน